ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เบียดมาทำไมวะ วันนี้เรามีภารกิจนะครับเอารถไปเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับปีที่สาม เลยมา นานละยังไม่ได้เข้าไปเช็คศูนย์เลย เพราะว่ารถไม่ได้ใช้นะครับ ปีที่แล้วเข้าไปนี่น่าจะน่าจะยังวิ่งไม่ถึง สองร้อยโลเลยมั้งครับ สองร้อย สามร้อยโลเลย วันนี้ผมก็จะ วิ่งไปเข้าศูนย์ตรงเลียบด่วน นัดเอาไว้บ่ายโมงนะครับ สั้นๆนะครับ ใกล้ๆไม่ได้ ยุ่งยากมากครับ <coughs> รีบไปรีบกลับครับเดี๋ยวฝนตก วันนี้วันพืชมงคลนะครับ อ่า อีกแล้วครับผมเจอทุกวันเลยครับผมอยู่ขวาเลยครับ แต่ว่าจะมาเข้าเลี้ยวซ้าย <laughs> มันเป็นยังไงฮะ วันนี้มันครึ้มมากเลยจะเปียกไหมเนี่ย ไม่มีเสื้อกันฝนด้วยนะครับ เปียกก็เปียก เราน่าจะไปไม่ได้นะครับ อ่าเขียวพอดี ร้อนจริงๆนะครับ ลมพัดมานี่แบบโอ้โหร้อน ติดนี่น่าจะติดเซ็นทรัลอีสต์วิวแล้วเนี่ยโอ้โหสภาพ โอ้ยร้อนร้อนจริงๆรถติดติดนี่ไม่ควรขับเลยครับ นี่ขนาดใส่กางเกงขายาวแล้วเนี่ย กางเกงยีน ไม่ได้ร้อนตรงยีนร้อนตรงข้อพับเลย ที่กางเกงยีนมันหลุดออกไปเนี่ย โอ้โห โอ้ยร้อน ชวบ ชวบ จอดไหนนะ โอ้ยร้อนถึงแล้ว ป่ะ Triumph Bangkok Scrambler ครับ Tiger เก้าร้อย จี ที ทีร้อย Scrambler เก้าร้อย Speed Twin เก้าร้อย Speed Master พันสอง แถวหลังก็จะมี ทีร้อยยี่สิบ Tiger พันสอง แล้วก็ Triumph Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย เอง ถัดมาก็สีดำตรงนี้ก็จะเป็น Triumph Speed สี่ร้อย ครับ อันนี้ Bobber พันสอง Speed สี่ร้อย อันนี้ก็ Speed สี่ร้อย ครับ ส่วนตรงสองคันนี้เป็น Daytona Daytona หกหกศูนย์ สีเทากับสีแดง ส่วนมุมนี้จะเป็น Accessory ของที่ศูนย์นี้นะครับ มีตั้งแต่อุปกรณ์ตกแต่ง Apparel เอ่อ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ รองเท้ากระเป๋า แวะมาดูได้ครับที่เซ็นทรัล Triumph เซ็นทรัลบางกอกเซ็นทรัลสักอย่างครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการนำรถ Triumph Trident หกหกศูนย์ มาเช็คระยะปีที่ สาม นะครับ เพราะว่ารถผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เอ่อ ค่าใช้จ่ายวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยค่าแรงนะครับ ค่าน้ำมันเครื่อง ค่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับผม เบ็ดเสร็จก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ ตอนแรกศูนย์แจ้งว่าจะเป็นเช็คระยะใหญ่เนาะ แต่ว่าพอผมบอกว่ารถผมไม่ค่อยได้วิ่งแล้ววิ่งไป สองพัน กว่าโล เขาก็เลยเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องให้ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวกลับบ้านละ พอดีผมซื้อกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ไฟว์ มาครับ เดี๋ยวขอลองเล่นนิดหน่อยแล้วกัน ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีไปเจอพี่ขับดูคติ ปานิกาเล่ หนึ่งศูนย์เก้าแปด ด้วย แรจัดเลย ก็เลยขอถ่ายด้วยสักหน่อยเรื่องราวโดยประมาณสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวมีภารกิจอะไร เดี๋ยวจะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ